ฮะ อะไรเนี่ย นี่มันคอมพิวเตอร์เหรอ ลองเปิดดูหน่อย ว้าว นี่มันคอมพิวเตอร์โพโรโร ต้องสนุกแน่เลย ถ้ากดตรงนี้แล้วก็
ว้าวพอโรโร
ร้องเพลงเยอะจนเริ่มหิวแล้ว ฉันจะหาของกินจากคอมพิวเตอร์นี้ได้ใช่ไหมอะ ว้าว บะหมี่ถ้วยพอโรโร ว้าว ได้เวลากินแล้ว ว้าว เจ๋งสุดๆ อิ่มมากเลย ไปเล่นบอลกันดีกว่า นี่มันลูกบอลพอโรโร เยี่ยมไปเลย มันคือลูกบอล ออกไปเล่นข้างนอกกันเถอะ
ฉันก็อยากลองด้วยอะ ว้าว ช็อกโกแลตโพโรโรเท่มากเลย เป็นช็อกโกแลตจริงๆด้วย อะไรเนี่ย เท่สุดๆไปเลย ต้องลองกินหน่อยแล้ว ขอโทษนะโพโรโรขอฉันกัดหัวเธอหน่อย ต้องลองอีกที เครื่องทำฟองโพโรโร
ว้าว
สุดยอดไปเลย ฉันจะออกไปเล่นข้างนอกแล้ว ฉันเห็นโดจิกับโบรามใช้คอมพิวเตอร์นี้มาก่อนนะ ฉันเห็นพวกเขากดเอาบะหมี่ถ้วยกับช็อกโกแลตจากคอมพิวเตอร์นี้ ฉันก็อยากได้บ้างอะฉันก็อยากได้บะหมี่ถ้วยกับช็อกโกแลตเป็นของตัวเองด้วย ฉันใช้คอมพิวเตอร์เก่งนะ ฉันอยากได้เครื่องทำฟอง ลูกบอล ช็อกโกแลต แล้วก็บะหมี่ถ้วยเป็นของตัวเอง เอามาให้หมดเลย มาแล้วฉันได้ทุกอย่างแล้ว ของฉันทั้งหมดเลย ฮะ อะไรนะ ขอฉันลองบ้างสิ ต้องลองใช้มือซ้ายเหรอ ทำไมฉันไม่ได้ล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคอมพิวเตอร์นี้กันนะ
สนุกจริงๆเลยใช่ไหมโดจิ
ใช่แล้วโบรัม
ฮะ เป็นอะไรไปหรอคนนั้น
พวกนายได้ของพวกนั้นมาจากไหนกันน่ะ ฉันลองแล้วแต่ไม่ได้อะไรเลยจากคอมพิวเตอร์นี้
เข้าใจละ
มีแต่คนใจดีเท่านั้นที่จะได้ของจากคอมพิวเตอร์นี้
หรือว่าโคนันไม่ใช่คนดีกันนะนายควรจะทำความดีบ้างนะโคนัน
เธอพูดถูกเลยโบรัม ฉันต้องเริ่มทำความดีบ้างแล้วล่ะ
มาเล่นด้วยกันเถอะโคนัน
ใช่แล้ว มาเล่นด้วยกันเถอะ ลาก่อน
ลูกบอลพอโรโร
บ๊ายบาย
ลาก่อน
ขอลองบ้างสิ